อ่าก็สวัสดีครับ วันนี้ก็มีอีกหนึ่งรุ่น ต่อจากคลิปที่แล้วเลย เป็นรุ่นรวยชนะจนนะ รวยชนะจนหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกริ่นกฐินนะครับลพบุรี นี่ชื่อดังเลย ดังมากหลวงพ่อเพี้ยนนะอืมนี่เป็นเนื้อสามกษัตริย์นะครับ อ่าเป็นชุบเนื้อสามกษัตริย์นะเงินทองนาคชุบนะฮะ เป็นหัวเลดอ่าเป็นหัวเลดเหมือนเดิม ด้านข้างก็เป็นเสืออ่า ส่วนใหญ่หลวงพ่อจะใช้เสือนะ เสือแล้วก็ยันด้านซ้ายขวาเป็นยันนะ บนแล้วก็ล่างเนี่ยนะฮะ แล้วก็ตรงกลางเป็นอ่า ก็ทำเป็นลายใบเขาเรียกใบเสมา ก็มีหน้าหลวงพ่ออยู่ตรงกลางอ่า แล้วก็ฉากตรงนี้ก็เป็น อ่าชุบเงิน ชุบเงินแล้วก็ขอบขอบนี้ก็เป็น นาคที่เขาชุบนาคไว้นะฮะส่วนตัวพื้นเป็นทอง พื้นเป็นชุบทองนะครับอ่าดูด้านหลังกันหน่อย มีหมายเลขมีอะไรกำกับครบนะครับ อ่า มีหมายเลขมีอะไรกำกับครบ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนิดนึง อ่านี่ถ้าเป็นเนื้อเงินเอ่อชุบเงินมาอย่างเงี้ย มันจะเงาแล้วมันจะถ่ายยากนิดนึงนะอ่านี่มีเลขเลข run number อยู่ตรงท้ายนี่นะอ่าจะตอกไม่เหมือนกันนะ แล้วก็มีวอถอนี่วอถอตอกวอถอเป็นโค้ดนะโค้ดวัดวอถอนี่ก็คือโค้ดวัดวัดเกริ่นกฐินนะ แล้วก็มียันอีกตัวหนึ่งที่ตอกกำกับเพิ่มไปอีก เป็นสามตัวหนึ่งสองแล้วก็ run number อ่า รวยชนะจนนะโอ้ ไม่มีจนเลยรุ่นนี้นะครับ นี่ สวยงามมากผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายใส่ได้นะก็คือซื้อไปก็เอาไป ทำก็เอาไปเลี่ยมได้หรือว่าจะไปบูชาหน้ารถอะไรก็ได้นะแล้วแต่ แล้วแต่นะครับนี่สวยงามเลยถ้าเอาไปเลี่ยมนะอ่า หลวงพ่อพารวยหน่อยก็เอาเราก็เอาหลวงพ่อไปเลี่ยมทองได้อ่า ให้ช่างทองเขาทำได้นะครับหรือว่าจะ ไปเลี่ยมเงินได้เลี่ยมเงินน่าจะอยู่สักประมาณพันห้าสองพันประมาณนี้ประมาณสองไม่เกินสองพันหรอกค่าตีกรอบค่าอะไรพันห้าสองพันนะประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ แล้วแต่ร้าน แล้วแต่ร้านนะต้องบอกก่อนแล้วแต่ร้านเนาะ อ่า นี่สวยงามเลย มีเลขกำกับด้วยนะ สั่งวันนี้ส่งพรุ่งนี้นะมีชิ้นเดียวอ่าที่ร้านมีชิ้นเดียวนะส่วนมากขายชิ้นต่อชิ้นนะ สั่งวันนี้ส่งพรุ่งนี้นะครับไม่มี ไม่มีเก็บเงินปลายทาง add ไลน์ ไอ ดี มาได้เดี๋ยวทิ้งไลน์ไว้ที่ปักหมุดนะทิ้งไลน์ไว้ที่ปักหมุด คลิกลิงก์มาที่ปักหมุดเลย มันจะมีหลายลิงก์นะ ก็คือลิงก์ร้านหนึ่งลิงก์ร้านสองลิงก์ add เพื่อนด้วยไลน์สามลิงก์อ่า ละอ่าสาม ส่วนมากผมจะรับทางไลน์นะเป็นหลักเพราะว่าทาง เฟสบุค อ่ะมันตอบช้าเพจมันเหมือนไม่ค่อยดีไม่ work มันตอบกว่าจะเรากว่าจะเห็นอย่างเงี้ยกว่าจะขึ้นอ่ะนานนะครับเพจก็ร้าน Stone Story เหมือนกันใน เฟสบุค นะอ่าพิมพ์เข้าไปได้แต่ว่า add ไลน์ก็จะง่ายกว่า add ไลน์ก็จะง่ายกว่านะครับอ่าถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกด sub ด้วยนะครับกดไลค์กับกด sub ให้ผมด้วยถ้าจะให้ดีก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะ อ่าวันนี้ก็ขอบพระคุณมากนะครับ ไปก่อนวันละก็ป้าย